สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ อ่ะเก็บบ่อเสร็จไปแล้วครับย้ายมาเก็บบ่อที่สองครับ จำกันได้หรือเปล่าบ่อนี้เป็นบ่องานเหมาเหมาครับ ที่ผมว่า ดินมันจะพอกับงานเหมาเหมาไหมตอนนั้นนะแต่มันก็พอนะ แล้ววันนี้ผมกลับมาทำไม คือตอนแรกเจ้าของบ่อบอกว่าให้เว้นห่างจากขอบนู่น ตรงหญ้าสีเขียวๆอ่ะ ไม่ต้องเอาออก กลัวดินพังดินสไลด์ลง พอตอนหลังมาเปลี่ยนใจครับว่า เอาออกดีกว่าครับบ่อมันได้สะอาด อ่ะไม่เป็นไรครับ เราทำให้ได้ครับอันไหนเราทำได้เราทำครับ ตอนนี้เจ้าก้านยาวกับเจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ครับ กำลังช่วยกันแต่งทางลงบ่อฮะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นนะ นี่ทางชันๆฮะ ทำทางลงนี่เพื่ออะไรฮะ เพื่อไปเอาขอบอะขอบหญ้าสีเขียวๆครับ ทำให้มันสะอาดครับให้ให้ทำให้มันสะอาดบ่อฮะ ให้บ่อสะอาดครับให้บ่อดูสะอาดครับเนี่ยที่เป็นชั้นๆเนี่ยที่เศษไม้กองไว้อะไรเนี่ยฮะเราจะลงไปเอาฮะ แล้วเราก็จะปรับพื้นระดับก้นบ่อ ให้ลาดเอียงครับ คือ ต้องการเจ้าของบ่อต้องการอยากให้ฝั่งนี้ลึกๆเพราะว่าเวลาสูบน้ำ กะว่าให้น้ำมันแห้งบ่อเลยฮะไม่มีน้ำขังบริเวณอื่นให้มันมารวมอยู่จุดนี้จุดเดียวจุดนี้เป็นจุดที่ต่ำที่สุดครับนี่ กับตะเข็บนั่นเอาออกครับนี่ตรงเอาออกฮะ อ่ะดูทางแล้ว ผมคิดว่า เที่ยวสองเที่ยวแรกเนี่ย มีการยุบขึ้นแน่ฮะ แต่ถ้าวิ่งไปหลายๆรอบเนี่ยอยู่ตัวแน่นอนฮะ ทางแข็งอยู่ตัวแน่นอนฮะ นี่หัวหน้าแม็ก ปาดทางด้านบนเลยนะ ให้มันรับกันครับ ให้มันรับกับข้างล่าง นี่ครับเป็นบ่อที่ผมจะมาเก็บเป็นบ่อ ที่สองฮะ นี่ ดูทางฮะโอ้โห ชันกันหน้าดูเลยฮะต้องให้รับนะ ให้รับกับข้างล่างนะ ไม่รับข้างล่างนี่ กำลังรถหกล้อนี่ ไม่ไหวนะ ต้องให้มันลาดเอียงครับไม่ใช่ว่า ตรงกลางเนินนะข้างหน้าตามข้างล่างเงี้ยไม่ได้นะ นี่ หัวหน้าแม่กำลังไล่ฮะ อาจารย์ทุยก็เอาดินข้างล่างซึ่งเป็นดินหินเนี่ยแข็งๆอยู่ เอาไปหนุนช่วยทีฮะ บ่อลูกที่ผ่านมาผมเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ ช่วงนี้ผมบอกไงว่า เดินพาเจ้าก้านยาวเดินสายเก็บบ่อครับ ถ้าเอาบริเวณหญ้าเขียวๆกับขอบนั้นออกนะ โอ้ ดินไม่ได้เช่น ดินได้ไม่ใช่น้อยๆนะ เราทำให้ครับอันไหนที่ว่าเราทำได้เราก็บอกว่าเราทำให้ได้ครับ ทำให้ถูกใจเจ้าของบ่อเลยฮะ เนี่ย ดูทางเนี่ยฮะ เที่ยวแรกนะยุบแน่นอนฮะ เดี๋ยวต้องใส่สักบุ้งกีสองบุ้งกีฮะนวดก่อนฮะ นวดทางก่อน อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราให้ เจ้าก้านยาวกับ หัวหน้าแม็ก แต่งทางก่อน เดี๋ยวตอนลองรถ ตักเที่ยวแรกเดี๋ยวผมให้ดูว่าขึ้นไหวไหมแต่ผมว่าเที่ยวแรกยังไงก็ไม่ไหวหรอก ต้องดันตูดช่วยแน่แหละแต่ถ้าวิ่งคนละรอบสองรอบเนี่ยเดี๋ยวก็อยู่ตัวฮะ เอาละครับ เอาละครับ หลังจากแต่งทางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครจะเป็นผู้โชคดีรายแรกครับที่จะลงไปเอาดินข้างล่างครับ อ่ะดูทางครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ ม้าขาวครับม้าขาว คันนี้ทีมงานตั้งฉายาไว้ว่าเจ้าม้าขาวครับ ขับโดยหัวหน้าวายฮะ อ่ะสภาพทางครับ หลังจาก เจ้าก้านยาวกับ เจ้า เอ็ม หกสอง ช่วยกันแต่งทางครับนี่ เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ จะลองของจริงครับ จะลองของจริงกันแล้ว ว่าเป็นยังไง ทาง ทำเสร็จแล้ว ผ่านไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ นี่ปรับพื้นบ่อฮะให้มันเสมอกันครับ กับได้ดินฝั่งที่มีหญ้าเขียวๆครับ เมื่อกี้หัวหน้าวายย่ำดูเลยนะฮะ ลองใส่สามตักครับ ย่ำขึ้นย่ำลงดูสองรอบครับ ทีนี้จะลองของจริงเลยฮะ เออ หัวหน้าวายฮะอาศัย ทีมงานหกล้อ เป็นตัวเลือกคันแรกครับที่จะทดลองครับ จะเป็นหนูทดลองยาหรือเปล่าหรือจะเป็นฮีโร่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แต่เราก็จะไม่ใส่เยอะนะ ประมาณสักสี่ตักกอก่อน และหลังจากนั้นเราค่อยเพิ่มน้ำหนักให้ถ้าทางอยู่ตัวฮะ เอ้าเริ่มแล้วครับเจ้าก้านยาวบีบแตรแล้ว ม้าขาวออกไปแล้วฮะ ออกมาแบบนิ่มนวลด้วยนะไม่เหยียบด้วยนะ เออ อ่ะ เหยียบหน่อยนะ เฮ้ย โอ้โห จะโอ้ผมว่าแล้วตรงนี้เป็นทรายไงมันเป็นทรายฮะ ชั้นเนี้ย ชั้นนี้มันเป็นทราย ทรายกระตุกหน่อยเดียว นี่ทราย แต่ทาง ตรงอื่นผ่านหมดเลยนะ ผ่านหมดไม่มีรอยยุบ อ่ะเดี๋ยวบอกหัวหน้าวายครับว่าเอาดินตัวนี้แหละดินช็อกโกแลตนี่แหละมาใส่ตรงนี้ฮะ เออไม่มีปัญหาเลยครับมีแต่ตรงนี้แหละมันเป็นพื้นชั้นทรายอยู่ชั้นทรายหนาฮะ เฮ้ยเหยียบหน่อยเหยียบหน่อย โอ้อ้าวดำเลย เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะเอาดินตัวเนี้ย ปูฮะปูทำทางครับให้หมดลงไปฮะมันจมไปในทรายเลย จุดบอดของทางที่ทำนี่คือตรงนี้แค่นั้นครับเพราะว่ามันเป็นผิวดินชั้นทรายครับหนา ตรงอื่นนี่ผ่านหมดนะ อ่ะดูกองเชียร์ฮะโอ้โห ลุ้นกันหน้าดูเลยฮะยืนกัน เนี่ย อย่าได้ดินช็อกโกแลตเนี่ยอยู่แน่ฮะไม่ไปไหนแล้วครับอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ดินอย่างเงี้ยโอ้โหบดอัดแน่นดีจังเลย อืม อ่ะหัวหน้าวายบอกว่า ขอแก้มือครับขอแก้มืออีกรอบหนึ่ง ขอแก้มืออีกรอบหนึ่งครับ อย่าดูมาอย่าดูสิครับว่ารอบนี้ไหม อ่ะ ใส่แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจำเป็นจริงๆเดี๋ยวทางอยู่ตัวเราก็จะใส่เพิ่มให้ไม่ใช่ว่าเราใส่ขนาดนี้ตลอดนะ เรามันแค่ลองทางเฉยๆครับ เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย พุ่งเลยพุ่งเลย อ่ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวดูทางดิ อ่ะมียุบนิดหน่อยฮะ ผ่านไปแล้วคันหนึ่งครับนี่เป็นคันที่สอง ขับโดยสายหลอนประจำทีมงานแล้วครับ หัวหน้าเก่งครับคันนี้ หัวหน้าเก่งเป็นคนขับครับแต่ผมจะเรียกแกว่าสายหลอนครับ สายหลอนสายหลอน ไม่เกินคนละรอบสองรอบหรอกครับเดี๋ยวก็อยู่ตัวครับทางเป็นธรรมดาครับของการทำงานครับเริ่มต้น ทางก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ยังไม่อยู่ตัวยังไม่ได้ถูกบดอัด มันก็ยังไม่แน่นนะฮะเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะฮะ ผมกลัวจะออกขึ้นแบบสบายๆเลยฮะ เอาพร้อมแล้วครับนี่คันที่สองครับอย่ามาฟังท่อลั่นๆกันดีกว่าคันนี้ อ่า ตีโค้งนิดหน่อยฮะ โอเคครับโอ้โหผ่านครับผ่านแล้ว โอ้ อะ คนละรอบครับเดี๋ยวรอบต่อไปนี่เราก็จะเพิ่มปริมาณดินให้กับลูกค้านะเพราะว่าเรามีความจำเป็นต้องลองทางก่อน เป็นธรรมดาฮะเดี๋ยวอยู่ตัวเราก็จะเพิ่มน้ำหนักให้อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ